หากคุณเพิ่งมาที่นี่กดปุ่มสมัครสมาชิก และกดไลค์ด้วยนะการสนับสนุนของคุณช่วยให้เรานำเสนอเรื่องราวที่น่าทึ่ง และไม่ควรพลาดมากขึ้นทุกสัปดาห์ เอเลนามักเชื่อเสมอว่าการแต่งงานคือที่หลบภัยสถานที่ที่สองคนสร้างความใกล้ชิดไม่เพียงผ่านการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่ผ่านช่วงเวลาธรรมดาในชีวิตประจำวันเสียงหัวเราะร่วมกันขณะดื่มกาแฟยามเช้ามือที่แตะไหล่เบาๆในวันที่เครียด หรือการฟังอย่างตั้งใจเมื่ออีกฝ่ายพูดสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นคือปูนที่ยึดเหนี่ยวความรักไว้ด้วยกัน หรืออย่างน้อยเธอก็คิดเช่นนั้นแต่ช่วงหลังๆนี้การแต่งงานของเธอเริ่มรู้สึกว่างเปล่าบ้านดูสวยงามด้วยพื้นขัดเงา และผนังสว่างสดใส แต่กลับสะท้อนเสียงก้องอย่างว่างเปล่าสามีของเธอเดวิด ซึ่งเธอแต่งงานด้วยมา 8 ปีเป็นคนดีไม่โหดร้ายไม่หยาบคาย แต่ห่างเหินในแบบที่ทำให้เธอรู้สึกเงียบๆเขามัวแต่หมกมุ่นกับงานอีเมลที่ดังตลอดคืนโทรศัพท์ด่วนที่รอไม่ได้การประชุมที่ยืดเยื้อไปจนถึงเวลาอาหารค่ำเมื่อเขาอยู่บ้านเขาก็ยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสายตา จับจ้องโทรศัพท์จิตใจผูกติดกับที่อื่นการสนทนาของพวกเขาเหลือเพียงเรื่องธุระคุณ จ่ายค่าบิลไฟฟ้าหรือยังค่ำนี้กินอะไร อย่าลืมซักแห้งนะเอเลนาไม่พลาดสิ่งเตือนความจำเหล่านี้ มันจำเป็น แต่เธอโหยหาสิ่งอื่นคำชมเชยการสัมผัสมุกตลกที่แบ่งปันกันสิ่งยืนยันเล็กๆน้อยๆว่า เธอมีตัวตนสำหรับใครสักคนนอกเหนือจากความรับผิดชอบร่วมกัน บ่ายวันพฤหัสบดีวันหนึ่งหลังจากอีกวันที่เต็มไปด้วยความเงียบขาดตอนด้วยงานบ้าน และอีเมลเอเลน่ารู้สึกอยากเรียกคืนส่วนหนึ่งของตัวเองเธอ จองเซสชั่นนวดที่สตูดิโอข้ามเมืองมันเรียบง่ายการดูแลตัวเองที่เป็นประโยชน์เพื่อนของเธอแนะนำว่า เป็นการคลายเครียดสตูดิโอ ตั้งอยู่ในบ้านเก่าที่ปรับปรุงใหม่ด้านนอกดูธรรมดาไม่หรูหรา แต่ต้อนรับด้านในดนตรีบรรเลง เบาๆผสมกับกลิ่นลาเวนเดอร์ และไม้จันทน์ที่ผ่อนคลายพนักงานต้อนรับทักทายเธออย่างอบอุ่นยื่นคลิปบอร์ดให้ และชี้ไปยังห้องนั่งรอที่มีแสงสลัว และเก้าอี้บุนุ่มชวนให้รอ เอเลน่านั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งหายใจเข้าลึกๆ เพื่อปลดปล่อยความตึงเครียดที่สะสมมาหลายเดือนในไม่กี่วันไม่กี่นาทีต่อมาชายคนหนึ่งเดินเข้ามามากัสนักบำบัด ที่ได้รับมอบหมายให้เธอเขาสูงกว่าที่เธอคาดไว้ไหล่กว้าง และมีความมั่นใจที่เงียบสงบ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกกระสับกระส่ายคุณนายคอลิน เขาถามด้วยน้ำเสียงมืออาชีพเธอพยักหน้ารู้สึกเขินอายอย่างกระทันหันขณะเดินตามเขาไปยังห้องนวดห้องมืดสลัวโคมไฟเดี่ยวส่องแสงสีทองอุ่นๆไปทั่วผนังโต๊ะ ที่จัดอย่างเรียบร้อยห่มผ้าลินินสีขาวสะอาดตั้งอยู่ตรงกลาง ขวดน้ำมันหอมระเหยเรียงกันบนเคาน์เตอร์กลิ่นหอมเข้มข้นผสมผสานในอากาศอุ่นมากัสชี้ไปยังเก้าอี้โปรดวางของใช้ส่วนตัวที่นี่ ผมจะออกไปข้างนอกสักครู่ระหว่างที่คุณเตรียมตัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงตรงไปตรงมามืออาชีพอย่างสมบูรณ์แบบมือของเอเลนาสั่นเล็กน้อยไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความโดดเดี่ยวที่ไม่คุ้นเคยช่วงเวลาที่อุทิศให้กับความสบายของเธอเองโดยสิ้นเชิงเธอเลื่อนตัวขึ้นบนโต๊ะดึงผ้าขนหนูคลุมไหล่ และมุ่งเน้นไปที่การหายใจช้าๆเมื่อมากัสกลับมาการเคลื่อนไหวของเขาแม่นยำ และชำนาญเขาปรับความสูงของโต๊ะเทน้ำมันลงฝ่ามือและเริ่มนวดไหล่ของเธอความรู้สึกเกิดขึ้นทันทีการปลดปล่อยความตึงเครียดที่เธอไม่รู้ตัวว่าแบกรับมาเอเลนาถอนหายใจด้วยความโล่งอกทุกการกดทุกการบีบกล้ามเนื้อเตือนเธอว่ามันนานแค่ไหนแล้วที่ใครสักคนดูแลเธออย่างแท้จริงไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่ด้วยความเอาใจใส่ และเจตนาชั่วขณะหนึ่งเธอมุ่งเน้นไปที่ความโล่งอกทางกายภาพการเลื่อนไหลของฝ่ามือความตึงเครียดที่ละลายหายแต่ช้าๆจิตใจของเธอเริ่มล่องลอยไตร่ตรองถึงพื้นที่ทางอารมณ์ที่เธอสูญเสียไปในชีวิตแต่งงานการปรากฏตัวของเดวิดกลายเป็นเพียงหน้าที่จำเป็นแต่ขาดการเอาใจใส่การยอมรับโลกภายในของเธอมือที่มั่นคงของมากัส เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการผ่อนคลายแต่จิตใจของเธออดไม่ได้ที่จะสังเกตความแตกต่างความเอาใจใส่ที่เธอรู้สึกตอนนี้เทียบกับความห่างเหินที่บ้านเอเลนาหลับตา ปล่อยตัวเองจมลงในช่วงเวลานั้นรู้ตัวว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้อคลายตัว แต่เป็นเรื่องการถูกมองเห็นแม้ในแบบเล็กน้อยเสียงหัวเราะจากความทรงจำคำชมอ่อนโยนที่เดวิดเคยให้เมื่อหลายปีก่อนเธอ ตระหนักว่าตัวเองหิวโหยคำยืนยันเล็กๆน้อยๆที่สม่ำเสมอการปรากฏตัวที่ไม่มาพร้อมเพียงธุระเซสชั่นดำเนินต่อไปทุกการเคลื่อนไหว และปรับแต่งนำมาซึ่งความสบายทางกายภาพและการไตร่ตรองทางอารมณ์เอเลนาปล่อยให้ตัวเองคิดหายใจ และจดจำว่าการถูกเอาใจใส่ โดยปราศจากหน้าที่เป็นอย่างไรเมื่อการนวดสิ้นสุดลงเอเลน่ารู้สึกเบาสบายขึ้น ไม่ใช่แค่ร่างกายแต่รวมถึงจิตใจด้วยเธอแต่งตัวช้าๆดื่มด่ำกับความเข้มแข็งเงียบๆที่กลับมาเตือนตัวเองว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่การตามใจ แต่เป็นสิ่งจำเป็นเธอขอบคุณมากัส ซึ่งยังคงความมืออาชีพไม่เคยคลอนแคลน และก้าวออกสู่โลกภายนอกนำพาความสงบภายในที่หลบหนีเธอมาหลายเดือนไปด้วยขณะเดินกลับไปที่รถเอเลนาไตร่ตรองถึงสิ่งที่เธอเรียนรู้ความใกล้ชิดไม่ใช่แค่ในการกระทำที่ยิ่งใหญ่ หรือในความหลงไหลเพียงอย่างเดียวมันอยู่ในความสังเกตการปรากฏตัวในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ยืนยันการเชื่อมโยง เธอตั้งใจที่จะเรียกคืนสิ่งนั้นในชีวิตแต่งงานของเธอ เพื่อสร้างช่วงเวลาที่เธอกับเดวิดมองเห็นกันอีกครั้งอย่างแท้จริงมันจะไม่ง่ายความสัมพันธ์เหมือนสวนต้องการการเอาใจใส่การละเลยเชิญชวนความห่างเหินแต่ตอนนี้เธอเข้าใจว่าการแสวงหาการเอาใจใส่ให้ตัวเองไม่ใช่การไถ่รถมันคือการเตรียมตัวที่จะนำตัวตนที่สมบูรณ์ และมีชีวิตชีวาของเธอกลับสู่โลกสู่คนที่เธอรักและสู่ตัวเธอเองหลังจากการนวดครั้งแรกนั้นเอเลน่ารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยภายในตัวเองมันไม่ใช่แค่การผ่อนคลายแต่เป็นการตื่นรู้การตระหนักว่าเธอละเลยความต้องการของตัวเองมานานเกินไปขณะขับรถกลับบ้านเธอสังเกตอากาศฤดูใบไม้ร่วงที่สดชื่นพัดผ่านใบหน้าใบไม้สีทองลอยข้ามถนน และครั้งแรกในหลายเดือนเธอรู้สึกมีตัวตนอย่างเต็มที่ เดวิดอยู่บ้านเมื่อเธอมาถึงใบหน้าของเขาสว่างไสวด้วยแสงนุ่มนวลจากห้องครัว เขามองขึ้นจากโทรศัพท์ขณะเธอเดินเข้า เฮ้เขาพูดรอยยิ้มเหนื่อยล้าแล่นผ่านใบหน้าเอเลนาพยักหน้า แต่เธอไม่ได้พูดทันทีแทนที่จะทำอย่างนั้นเธอ แกะถุงของชำช้าๆดื่มด่ำกับความสงบที่เธอนำติดตัวมา เธอตระหนักว่าแม้ช่วงเวลาเรียบง่ายก็รู้สึกหรูหราได้หากเข้าใกล้ด้วยความเอาใจใส่ในมื้อค่ำเธอลองวิธีที่ต่างออกไปแทนที่จะถามเรื่องบิล หรือตารางเวลาเธอถามเดวิดเกี่ยวกับวันของเขาการประชุมกับลูกค้าใหม่เป็นอย่างไร เธอถามด้วยความอยากรู้อย่างแท้จริงสายตาของเดวิดสว่างขึ้นประหลาดใจกับคำถาม และเขาเริ่มแบ่งปันรายละเอียดกระตือรือร้นในการเล่าเรื่องครั้งแรกในหลายสัปดาห์เอเลน่ารู้สึกถูกฟัง และฟังเขาในทางกลับกันหลังมื้อค่ำขณะล้างจานเธอคิดถึงภูมิทัศน์ทางอารมณ์ของตัวเองเธอมักเป็นคนที่สังเกตเห็นรอยร้าวเล็กๆในความสัมพันธ์ก่อนเสมอบางทีนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอรู้สึกถูกบังคับให้จองนวดไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อเตือนตัวเองว่า เธอสมควรได้รับการเอาใจใส่สัปดาห์ถัดมาเอเลนาเริ่มเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เธอเริ่มทิ้งโน้ตให้เดวิดหวังว่าการประชุมจะไปได้ดีหรืออาหารค่ำหอมน่าอร่อยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ใช้ความพยายามน้อย แต่แสดงถึงความคิดถึงเธอสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเดวิดตอบกลับด้วยรอยยิ้มการสัมผัสแขนสั้นๆ หรือความเห็นเกี่ยวกับโน้ตมันไม่ยิ่งใหญ่ แต่จุดประกายความเชื่อมโยงขึ้นใหม่ในช่วงนี้เอเลน่ายังเริ่มเขียนบันทึกทุกค่ำคืนเธอเขียนเกี่ยวกับความรู้สึก ความหงุดหงิดและความหวังของเธอการเขียนกลายเป็นกระจกสะท้อนจิตใจพื้นที่ปลอดภัยในการสำรวจอารมณ์ โดยปราศจากการตัดสินมันช่วยให้เธอรับรู้รูปแบบเช่น วิธีที่เธอมักระงับความต้องการของตัวเองเพื่อแลกกับกิจวัตรหรือวิธีที่ความไม่อยู่ของเดวิดสร้างช่องว่างที่เงียบและยืดเยื้อในชีวิตแต่งงานค่ำคืนหนึ่งเธอตัดสินใจแบ่งปันส่วนหนึ่งของบันทึกกับเดวิดเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังเธออ่านออกเสียงว่า ฉันคิดถึงเราเสียงหัวเราะ ช่วงเวลาเล็กๆของความเอาใจใส่ฉันคิดถึงการรู้สึกถูกสังเกตถูกมองเห็นอย่างแท้จริงฉันไม่โทษคุณ แต่ฉันอยากให้เราหาทางกลับมาหากัน เดวิดฟังอย่างเงียบๆสายตาสะท้อนความประหลาดใจ และอารมณ์ผสมผสานหลังจากหยุดนานเขาพูดเบาๆฉันไม่รู้ตัวเลยว่าฉันมัวหมกมุ่นกับงานจนลืมที่จะอยู่กับปัจจุบันขอโทษนะการสนทนานี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนพวกเขาตัดสินใจกันว่า จะกันหนึ่งค่ำคืนต่อสัปดาห์ไว้ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสิ่งรบกวนแค่เวลาอยู่ด้วยกันช้าๆกิจวัตรที่เคยรู้สึกซ้ำซากเริ่มมีความหมาย และความใกล้ชิดสร้างขึ้นบนการยอมรับซึ่งกันและกันมากกว่าความหลงไหลเพียงอย่างเดียวในขณะเดียวกันเอเลน่าก็ยังคงดูแลตัวเองเธอไปสตูดิโอนวดอีก แต่ตอนนี้จุดประสงค์ชัดเจนขึ้นไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อรักษาสมดุลมากัสนักบำบัดของเธอยังคงมืออาชีพและเอาใจใส่ และในขณะที่เซสชั่นมอบความสบายเอเลนาตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นภายในตัวเธอเอง เธอเริ่มสังเกตเห็นความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันถ้วยชาร้อนในเช้าที่ฝนตกเสียงหัวเราะของเด็กเพื่อนบ้านในสวนแสงแดดที่ส่องผนังบ้านในช่วงบ่าย ช่วงเวลาเหล่านี้เตือนเธอว่าชีวิตอุดมสมบูรณ์แม้ในความเรียบง่าย และความสุขคือการฝึกฝนไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ทำงานเอเลนายังเริ่มนำความตระหนักนี้ไปใช้เธออดทนกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นเอาใจใส่ในการประชุมมากขึ้น และเริ่มรับรู้ความสำเร็จของตัวเอง โดยไม่แสวงหาการยอมรับจากภายนอกความมั่นใจที่เธอค้นพบใหม่ในชีวิตส่วนตัวแผ่ขยายไปสู่ขอบเขตอาชีพผ่าน ช่วงเวลาของการตระหนักรู้ในตัวเองนี้เอเลนาตระหนักถึงสิ่งลึกซึ้งการเชื่อมโยงที่เธอแสวงหาในชีวิตแต่งงานไม่สามารถผลิตขึ้นจากภายนอกได้มันต้องเติบโต จากความเอาใจใส่ความเคารพ และความเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันเหมือนสวนที่เจริญงอมด้วยการดูแลทุกวันไม่ใช่พายุที่มาแบบกระทันหันเธอเห็นว่าความโหยหา และความปรารถนาแม้เป็นธรรมชาติแต่แสดงออกได้ดีที่สุดผ่านการปรากฏตัวทางอารมณ์มากกว่าการกระทำที่หุนหันเดวิดเองก็เริ่มเปลี่ยนเขาสังเกตเห็นนิสัยใหม่ของเธอความสงบของเธอ และการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ละเอียดอ่อนช้าๆเขาเริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้นเริ่มสิ่งเล็กๆถามคำถามจริงใจเกี่ยวกับวันของเธอเสนอการสนับสนุน โดยไม่ต้องร้องขอบ้านที่เคยเงียบและว่างเปล่าเริ่มรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งเต็มเปี่ยมด้วยการเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆเสียงหัวเราะ และการปรากฏตัวเอเลนาเรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดมักเริ่มจากตัวเอง โดยการให้คุณค่ากับความต้องการของตัวเองการตั้งขอบเขต และการฝึกดูแลตัวเองเธอได้ปลูกฝังสภาพแวดล้อมที่ชีวิตแต่งงานของเธอสามารถเยียวยาได้ และในการทำเช่นนั้นเธอค้นพบความจริงที่มักถูกมองข้าม ความสุขไม่ได้อยู่ในกิจวัตรที่สมบูรณ์แบบ หรือการกระทำที่ยิ่งใหญ่มันอยู่ในความเอาใจใส่ทุกวันความเอาใจใส่ที่สม่ำเสมอ และการตระหนักรู้ถึงโลกและผู้คนรอบตัวคุณท้ายบทนี้เอเลนาไม่เพียงเชื่อมโยงกับชีวิตแต่งงานของเธออีกครั้ง แต่ยังเติบโตทางอารมณ์ให้แข็งแกร่ง และตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้น ประสบการณ์นี้สอนเธอว่าการแสวงหาการเอาใจใส่ หรือความสนใจนอกชีวิตแต่งงานไม่ได้แก้ปัญหามันคือการสื่อสารที่มีเจตนาการปรากฏตัว และการไตร่ตรองตัวเองที่สร้างความใกล้ชิดขึ้นใหม่เธอรู้สึกถึงความสำเร็จ ไม่ใช่จากการเปิดเผยที่ดราม่าหรือการยอมรับจากภายนอกแต่จากความตระหนักที่เงียบสงบว่าเธอสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงบำรุงการเชื่อมโยง และพบความสุขในช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆ และด้วยทัศนคตินั้นเอเลนาพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใดๆที่รออยู่ข้างหน้า โดยรู้ว่าสุขภาพทางอารมณ์ และการเคารพตัวเองของเธอคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแรง